ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับได้ยินข่าวว่าฝันดีนะครับ FC นะ <laughs> ฝันเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังดีกว่า แต่ว่าตัวเลขเปลี่ยนเลยนะครับ FC ครับครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาตามความฝันของอาจารย์แหล่กันครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปแนวทางของอาจารย์แหล่จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC หลังจากที่ไปปล่อยมื้อนั้นที่ไปงานบ้านเบิกทรัพย์พี่น้อง
มื้อนั้น
อืม
แนวทางที่เราสู่ฟังก็คือมื้อนั้นไอ้ มันเป็นจังซี่ ก็คือปู่ว่าให้แต่งขันไว้ ผู้ใดป่วยผู้ใดเจ็บผู้ใดไข้ ปู่เพิ่นจะขึ้นมาซอยในพรรษานี้ ในเวลา 7:30 ในเวลา 7:30แนวทางที่ให้ไปมันอยู่บ้านเบิกทรัพย์พอดี
เป็นความฝันต่องวด
แม่นเป็นความฝันเมื่อคืนวันพระ
ค่ะเพิ่นให้ถือมาจักงวดแล้วคือปู่ดำสองงวดแล้วอืม
สองวันแล้วเด้ แม่นแต่ว่าเพิ่นเอาเพิ่นสิให้10งวดเฮาก็หลุดงวดนึงหลุดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง FC ก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนช่องแอดเองย้ำอีกเทื่อนึงได้พี่น้องว่าย้ำเป็นเพียงแค่แนวทาง พี่น้องมักกะจังเอาบ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปซั่นล่ะครับพี่น้อง FC เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่พี่น้อง เปิดแท่ง
อิหยังฝันบ่ได้จังได
ฝันใช่ไหม
แม่น
อื
เอ้า
ม
เมื่อนั้นกลับมาจาก
นี
ไหว้เจ้ากลับมาฝันอีกติ
่ แม่น
ฝันยังไงครับ
แนวทางที่หายไปเมื่อนั้นมันจะเป็นตัวนี้พี่น้อง
อืม
มันจะเป็น
17มาได้ไส
อยู่บ้านเบิกอยู่มันมือมันไป
อืม
มือเขียนไปเอง
แม่นแต่ว่าท่านใดที่ซื้อตัวนี้ไปแล้ว ก็จะถิ่มได้พี่น้องเด้อเพราะว่ามันคนละภูมิแล้วเชื่อภูมิอยู่ทั้งบ้านเพิ่นให้โชคว่าสินะ
อืม
แต่ว่า เรื่องฝันเมื่อคืนพี่น้องเปิดแท่ง
แท่งหยังเนาะบาดนี้
เลยล่ะ
โอ้ฝัน
อ่า
แม่นบ่ถึกมันจะไปใส่เสียถ้าเปิดแท่งนั่น
อื
อ๋อ
ม ฝันนะครับผม
แม่นเป็นความฝันพี่น้อง
ย้ำเป็นความฝันนะครับ
ฝันว่าจังสี่พี่น้อง
อืม
ฝันว่า คล้ายๆเขานั่งล้อมวงกัน
ค่ะ
ในความฝันนี่พี่น้องฝันย้ำว่าเป็นความฝันเด้อเขานั่งเล่น
เด่น
ไฮโลกัน
อืม
นั่งเล่นไฮโลกันเพราะไงนึงแล้วยื่นแปลนมาให้
อืม
อย่าไปแท่งเด้อแปลนนั่นแล้วว่ะ
อืม
มันบ่ถือดอกประมาณสินะ
อืม
ยื่นแปลนพับกระดาษนะมาให้นั่นนี่แหละพี่น้อง
อืม
ตอนแรกพับมานั่นนี่แหละแต่ว่าพระท่านได้เปิดวงใส่ในเนี่ย
อืม
ในความฝันเนี่ยว่าท่านได้เปิดมาใส่ใน เอาก็เลยเอาว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกเจ้ามือเนี่ย เปลี่ยนใหม่เนาะได้มาสินะ
อืม
ก็เลยโยนแปลนนี่ให้เขา โยนแปลนนี่ มันนี่ คนหุ่มแท้ฝันได้พี่น้องฝันได้ <laughs>
เนี่ยบ่แม่นเรื่องจริงเลยอาจารย์แหล่
อย่าตีดิไม่ใช่เรื่องจริงนะครับนะ
บ่แม่นเรื่องจริงได้พี่น้องความฝัน
เติม
บัดนี้อัน
ค่ะ
แท่งไปยังไงฮะรอดตายออกจากเดียวกันตัวเดียวคอหล่อพี่น้อง
เป็นตัวเลขปีนเผาออกเลยติ
อืม
แม่นเพราะกลางแปลนออกมาเนี่ยกลางเขาเอิ้นแปลนเนาะ
บ่
เนี่ย
แต่ยกให้เบิ่งนั้นเป็นจังได
มันเป็นกระดาษตัวแรกเพิ่นเนี่ยมันกระดาษนั่นนี่พับมานั่นนี่พี่น้องแต่ว่าพอท่านเห็นตัวเลขข้างใน
อืมมันเป็นจังซี่ภาพมาแบบนี้ยกขึ้นอีกนิดนึง
พับมาลักษณะนั่นเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเนี่ย้
โอ
เพิ่นว่าอย่าไปแทบแปลนนั่นหรอกแทบแปลนนั่นแทบจะไหนกับบ่ถือ เพิ่นว่าแน่นี่นะพี่น้อง
อืม ค่ะ
ในเมื่อว่าแทบแปลนได้กับบ่ถือเราก็เลยยืนแปลนให้น้องความฝันเนี่ยแล้วระยางอ้อมไปทั้งพุ่นคนนั่งล้อมวงกันอยู่เด้พี่น้อง
อ้อมวงเลย
แม่นคนนั่งอ้อมวงกันอยู่
นั่งเป็นวงกลมเลยบ่
แม่นแต่ว่าเราหายืนเพราะไงนะเราหายืน
อืม
สั่นปักลัก อันไหนก็ออกจากตัวนี้พี่น้อง
อืม
เป็นตัวเลขให้เห็น
แม่น6 3เอี่ยว
เอา
อืม
หืม
เป็นแปลไว้ยัง
6 3เอี่ยว
อื
เขียนเขียน
ม
631บ่ครับอาจารย์
631ก็ได้ 630ก็ได้
เขียน
อ๋อ
หก หกสามศูนย์หกสามหนึ่ง
บ่
แม่น
อืม
บัดนี้ <coughs> เจ้าของก็
เอาเขียนลงเนี่ยอาจารย์แหลมสิหลงก่อน
เดี๋ยวได้ไปหน่อยได้เขียนตัวนี้กัน
เพราะว่าบ่ถนัดปานใดเอี้ยวเอี้ยวนี่
<laughs>
ให้เพิ่นเขียนเป็นตัวให้โลด
10 10 6 6 3 1
อันนี้เป็นความฝันนะครับผม
6 3 0จังสีนะพี่น้อง
อืม
เป็นแบบนี้เลย
ครับ
แม่นเอียว
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นได้ทั้ง1และ0เด้
ย้ำเป็นความฝันใช่
แม่นบ่
เป็นความฝันเลยพี่น้อง
ไหม <laughs> เป็นความฝันนะครับผม
บ่แม่นเรื่องจริงเด้
อ่า
ฝันว่า พ่อใหญ่เนี่ยสั่นไฮโล
อืม
เจ้าของไปยืนบนนี้ไฮโลแล้วเจ้า
เขียนวันที่
ไฮโลหาตายมันยังในความฝันเลยพี่น้อง
อืม
ออกตายตัวเก่าว่าฉันว่าเด้
อืม
เออ
พ่อใหญ่เนี่ยแล้วว่าเอาแป้นนี่เอาแป้นนี่ไปแท่งอาจารย์แล้วว่าแป้นนั้นมันแท่งจะได้เขาบันทึกดอกแล้วว่าสินะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนใหม่พี่น้องเปลี่ยนใหม่แบบนี้ ในจังหวะที่ว่า จะมือสั่นแล้วจะมือสั่นปังล่องแล้วพี่น้อง
อืม
เบิ่งนะมันสิออกมาตายตัวเก่าอีกบ่ในความฝันเด้มันสิออกมาตายตัวเก่าอีกบ่
อืม
บัดนี้จะมือลักษณะคล้ายๆหันหน้าหนีพี่น้องเบิ่งเด้อกูจะเปิดร้อยเปิดของมึงเบิ่งเสร็จหรอก ร้อยเงียบพี่น้องร้อยเงียบเบิ่งเด้เงียบเบิ่งของเขาเจ้า6 3เดียวอีกคือเรา
เอา
ปะท้องทีนี้กูบ่รอดเลยเนี่ยนี่สันดอก
ลักเบิ่งยามใดก็ตุกเขา
มันมาคือนั่งคือไฮโลอีหยังออกแต่แนวนี้สันดอก63เอี่ยว
อันนี้
63เอี่ยว
ความฝันเด้อพี่น้องเด้อความฝัน
โอ้ยก็เปิดเบิ่งแล้วก็จุบเลยเหรอพี่น้องแล้วความฝันเนี่ยเปิดเบิ่งก็โยนเงินใส่เลยเหรอ
ได้บ่บัดนี้
ก็ได้แล้วเนาะ
อื
ว้ายเลขเข้าแล้วอาจารย์แม่
ม
63เอี่ยวเนาะพี่น้อง
ในความฝันนะครับผม
แม่น
ย้ำนะฮะความฝัน
บัดนี้ พอสีสั้นอีกพ่อใหญ่นะว่าตัวเก่าตัวเก่าพ่อใหญ่ไหนว่าเด้
ครับ
พ่อใหญ่เป็นคนยืนแปลงให้นะ แล้วไปเอายืนทั้งหลายตัวมือเราว่าตัวเก่าเด้อตัวเก่าเราว่าสินะ
อืม
ตัวเก่ามันสิว่าอยู่ว่า63เอี่ยวซั่นดอก แค่อีกซั่นดอก
ครับ
ตัวมือว่าโยไปว่า ตัวมือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลูกก่อนเราว่า
แล้ว
มันเมื่อเปลี่ยนลูกกันหูเมื่อบัดนี้
อาจารย์แหล่ได้นับบ่ครับว่ามันจักรอบเขย่าทั้งหมด
บ่ได้นับในความฝันบ่ได้นับบ่จักรอบแต่ว่ามันในความฝันเปิดตายจะย่ำได้เกิด
บ่ได้นับอ๋อในความฝันบ่ได้นับ
ตัวเก่า
ตัวเก่าอยู่เพิ่นน่ะ63เอี่ยว63เอี่ยว63เอี่ยวอยู่เพิ่นน่ะ
หกสาม
ก็เลยว่ามึงละ รอบนี้ ตัวมือหันหน้าหนีนะรอยเปิดแท่งมันก็น่าในความฝันได้พี่น้องรอยเปิดแท่งเปิดขึ้นมาบัดนี้63เอี่ยวนอนคอลอย
อืม
เจ้าของก็โยนเงินใส่แหละเนาะในความฝันเนาะ ได้เลยเนาะได้บัดนี้ตัวมือ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกกันมาสั่นแล้วอ่ะ
อ๋อเป็นโรคอีก
จะพ่อเจ้ามือเปลี่ยนลูกให้หูเมื่อ บัดนี้แนวทางวันนี้ เอียวเดี๋ยวมันจะเป็นได้ทั้ง1และทั้ง0
อ๋อครับ
มันจะเป็นได้630และ631ย้ำว่าเป็นแนวทางเนี่ยพี่น้องมักกะจังเอาบ่มักกะผ่าน การตัด
แล้วตัวเก่าเป็นไงครับเอาไว้ไหมหรือว่าเปลี่ยนยกชุด
ตัวก็เอาไว้ก็ดีพี่น้อง
เอาไว้ก็ดีใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันคนละพุ่ม
โอ
เพราะว่าเลข17เนี่ย
้
แอดเองน่ะมือมันไป บ่แม่นว่าเจตนาสิไปเขียน17เด้
อืม อืม
ความตั้งใจก็คือสิเขียนแต่ว่า730ซื่อๆนั่นนะแต่ว่าปานนี้มือมันพาไป17พี่น้องก็เก็บไว้น้ำเนี่ยท่านใดที่ว่า
อืม
หาฉลากกินแบ่งไว้แล้วจะเก็บไว้น้ำเนี่ยตัวนี้ก็เป็นแนวทางคือกันพี่น้อง
ครับ ครับผม
63เอี่ยวเอ้ย
อุ้ย
631 630นี่ พี่น้องกับไปใส่วิจารณญาณเอาตัดเลนเอา
อืม อืม
ย้ำว่าเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่ สั้นยังได้ว่าใจตัวเก่าเนาะแดงยิงครึ่งแน่นี่แหละเอี่ยวก็ได้
อ่า แดงจึงครึ่งเลย
แม่น
โอ้730กับ17ก็ยังเอาไว้อยู่เนาะอาจารย์แหล่เนาะ
แม่นตัวนี้เอาไว้นะพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เอาไว้น้ำเนี่ย
เป็นเลขความฝันนะครับ FC ครับผมไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะความฝันนะครับผม
แม่น เป็นแค่ความฝันนะพี่น้องเด้อฝันก็คือฝันพี่น้อง
อ่า
มันแม่นว่าไปแท่งให้โลยดีเด้บ่ได้แท่งเลยพี่น้องเป็นความฝัน
เนี่ย ความฝัน
เอาพี่น้องนี่เด้อ
ครับ
ไปพิจารณาเบิ่ง
เป็นแนวทางเท่านั้น
เป็นแนวทางเท่านั้น
นะครับ
มักกันจังเอาพี่น้องบ่มักกะผ่าน
ครับผม ครับขอบคุณอาจารย์แหล่ครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเป็นแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับผมได้มาเล่าความฝันให้ฟังนะครับผมฝันว่า ได้ไปเขย่าไฮโลเนี่ยนะครับผมเป็นความฝันนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับผมแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับชุดเก่าก็ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม เพิ่มเติมก็คือ 630 631 นะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ